ครับของวัดเลยนะครับ อ๊อดจ้ำนะครับ อ๊อดจ้ำ อ๊อดจ้ำครับ อ๊อดจ้ำ ผมบอกเลยครับ อ๊อดจ้ำหมายนี้โดนแน่นอน สวยครับ อ๊อดจ้ำหมายแบบนี้ครับ คีปเปอร์ครับ คีปเปอร์ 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 เอาครับ เอาครับ อุ๊ย มันบ๊อบบ๊อบแล้วครับ นี่ครับ โฉมหน้าครับ เนี่ย อยู่ในน้ำครับเนี่ย นี่ครับ ขอขึ้นหน่อยครับ นี่ครับ ผลงานนะครับ อ๊อดจ้ำนะครับ ของน้าต้อมครับ นี่ครับ น้าต้อมให้ไว้นะครับ นี่ครับ ดูครับ กับชะโดคลองนะครับ ไซส์ไม่รู้เท่าไหร่ครับ แต่พอได้ครับ นี่ครับ ผมไม่ได้มาเกี่ยวนะนี่ ชะโดถ้าเอามาเกี่ยวแล้วมันก็ตายนะครับนี่ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับ ขาตั้งกล้องมันหักก่อน มันไม่หักเดี๋ยวมันหลุดครับ จับไม่ทันครับ แต่กลับถ่ายทันครับเนี่ยครับ ให้ดูว่ามันกินขนาดไหน นะครับ กินลงคอนะครับนี่ ปลาชะโดนะครับ ไม่ใช่ช่อนนะครับ นี่ชะโด เนี่ย ดูเลยครับชะโด หน้าแหลมนะครับ จูนครับ ให้ดูนะครับ มันกัดตรงไหน นี่ครับ กัดตรงนู้นนะ ตรงหน้าช่องปากครับเนี่ย เดี๋ยวปลดอยู่นะครับ เดี๋ยวลองตีใหม่ เนี่ย ตรงเวิ้งๆ นู่นนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ จะถ่ายดูใหม่ถ้ามันกัดอีกครับ ชะโดครับ รอกสปินนะครับนี่ สายเอ็นนะครับ สายเอ็นนะครับ ดูดีสายเอ็นนะครับ เอาชะโดอยู่ครับ เนี่ย คันต่อเองครับนี่ คันเก่าหักครับ เลยต่อ นี่ครับ กับชะโดนะครับ ไซส์ก็เท่าแขนนะครับ ใหญ่กว่าครับ ไซส์ใหญ่ครับ ตัวม่วงๆ นะครับเนี่ย ดำๆ ม่วงๆ ทึบๆ เลยครับ คลิปนี้ครับ กับหมายครับ คูนเล็กๆ นะครับ คลองครับ ใหญ่ครับ สวยๆ เลยงั้นเลย นะครับ กับอ๊อดจ้ำนะครับ สีเขียว นี่ครับ กล้องไม่เห็นนะครับ อ๊อดจ้ำสีเขียว อุ้ย มันจะกัดมือผมนะครับ เนี่ย มันบอบๆๆ แล้วครับ สีเขียวนะครับ นี่ครับ ฉลากอ๊อดจ้ำนะครับ สีแตกเลยครับ น้าต้อมให้มาใหม่ๆ ครับ นี่ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ